มานี่หาป๊าดีๆ หาป๊าทางนี้ดิลูก หาป๊าทางนี้ โอ๊ยไอ้จิ๋วโอ้โห
จิ๋วจะเอาไง
ไม่ให้ขยะ ไป อุ้ยเจ็บกระโดดเหยียบแม่ ไปหาป๊าเลย ไป
นะเหมือนเดิมที่เดิม
มาเร็วเข้าที่
นี่
เข้าที่
เขาที่เร็วนี่
ไม่ละ ไป พอแม่สั่งไปอย่างเงี้ย มาเร็ว ไปเร็วอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอยู่
จิ๋วขึ้นก่อนจิ๋วขึ้นหาป๊าก่อน
โดนฉกพี่เขาเนี่ย
ไปจิ๋วหาป๊าก่อน
จิ๋วมานี่ มานี่มาเร็ว
ต้องให้ป๊าสั่งมันจะเล่นกับพาเพลินแล้วทีเนี้ย
อ๋อไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่นหรอกเนาะพี่เพลินคนเก่งเนาะโอ้โห อ้าวอุ้ย อะไรกันป๊าเขาจะอาบน้ำไปธุระไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนนะแม่ถ่ายคลิปอยู่ ดู
ไป ไปไปไป ไป กินข้าว
ให้ขนมแล้วเหรอ
ยัง
ให้ขนมเขาก่อนสิเขารอนี่เพราะขนมนะเนี่ยเขาไม่ได้มีสิ่งอะไรเลยเขาไม่ได้รักอะไรปลาหรอกเห็นป่ะ ยิ่งไอตัวพี่อ่ะเห็นไหม ตัวป้อมเลย
เดี๋ยวก็ได้กินอีก
ไปให้ปลาเข้าไปธุระก่อนแล้วรีบกลับมาเอาอาหารมาให้หนูด้วย ไปเขาไปแล้วไม่ต้องอะไรอาวรณ์ ดูไปละไปละไปละเสนอหน้าโผล่ไปละ ไม่ต้องอะไรอาวรณ์จิ๋วหลิว จิ๋วหลิวอยู่กับแม่ ไปเล่นกับพี่เพลินไปเล่นกับพี่เพลินไปเล่นกับพี่เพลินนะพี่พาเพลินก็อยู่กับแม่เล่นกับน้องนะ ไปเล่นกับน้องนะไปให้กินขนมปลาแล้วนี่ ตาแป๋วตาใสเลยอ่ะไปเล่นกับน้องนะ ไม่ต้องไปเอาออกมานะไม่ต้องออกมานะเดี๋ยวจิ๋วมันกัดขาดอีกแม่อุตส่าห์ซ่อนไว้ แม่อุตส่าห์ซ่อนไว้พี่เพลินออกมาออกมาพี่เพลินรู้เรื่องมากไม่เอานะลูกนะไม่เอานะเดี๋ยวจิ๋วมันกัดขาดแม่ซ่อนไอ้น้องบีเกิลไว้ละจิ๋วมันกัดปกเสื้อขาดไปแล้วค่ะ จิ๋วมัน กากันเอาละมันพยายามมากเห็นป่ะเดี๋ยวถ้ามันเปิดเองได้นะคงตาหาถ้ามันอมฝาจุกออกมาเปิดได้อะ ไปนู่นไปเล่นตุ๊กตากับพี่เพลินนู่นไปนู่นเร็วๆไปเล่นป่ะไปชวนน้องเล่นป่ะ ไม่ต้องมาปีนนะ เข้าใจป่ะ อยากได้แม่ก็ไม่ให้หรอกเพราะว่าไอ้ตัวบีเกิลตัวเนี้ยมันมีตุ๊กตามีตา เป็นกระดุมมีจมูกเป็นกระดุมแล้วมี tag เป็นกระดุมอยู่ข้างหลังตรงก้นอีกไงคะถ้าจิ๋วเอาไปเล่นเนี่ยมันจะกินไอ้พวกนั้นกัด ต่างๆนานาเข้าไปเพราะฉะนั้นแม่โอ๋ก็เลยห่วงไม่ให้เล่นคือตุ๊กตาในห้องของเล่นเนี่ยจะให้เล่นตัวที่ เป็นแบบ ใช้ได้ปากเป็นตาเป็นจมูกปากค่ะจะไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นกระดุมหรืออะไรเลย พอจิ๋วมันกิน อะไรอววรเศษเหรอ ไม่มีเศษหรอกกินน้ำแล้วก็นอนไปไม่เล่นแล้วก็นอนไปไอ้ไม่ไหวก็ไปนอน จิ๋วเนี่ย ไม่ไหวก็ไปนอน <laughs> เอ้าไม่ไหวแล้วไปนอนไปเอ เอเอ แม่กาว่าวเอ้ยไข่ไว้ แม่กาฟัก ใช่ปะใช่ปะแม่เคยร้องเพลงนี้ให้พาเพลินฟังด้วยแม่กา ก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทรใช่ปะ แม่กาว่าวเอ้ย <laughs> ทำไมน่ะเห็นไหมหาวหาว18หาวแล้วไปนอนนอนเถอะเชื่อแม่ ทำไม What do you want? What do you want? ฮะ What do you want? ต้องการอะไรพี่เพลินต้องการอะไร พี่เพลินไปหารีโมทให้แม่ก่อน รีโมทอยู่ตรงไหนเอารีโมทมาไปหารีโมทมาก่อน หาเจอแล้วแม่จะให้ขนม หยิบมาได้หรือเปล่า หยิบได้ไหมรีโมทอ่ะจิ๋วเห็นหรือยังจิ๋วช่วยพี่เพลินหยิบดิ เอาเร็วหยิบไม่ถึงอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงชั้นนะอ่ะหยิบถึงไหม หยิบถึงเปล่า อย่าให้ที่ฟอกอากาศล้มนะอ่ะจิ๋วหยิบให้พี่เพลินก่อนแล้วขึ้นไปหยิบให้พี่เพลินก่อน แล้วหยิบรีโมทให้พี่เพลินก่อนจิ๋วขึ้นไปหยิบแล้ว นั่นนั่นไม่เห่าไม่เห่าอ่ะจิ๋วขึ้นไปหยิบบนโซฟาแล้ว นั่นไงจิ๋วรีโมทจิ๋วไม่เห็น จิ๋วไม่เห็น พี่เพลินเขาไม่เห็นเขาเห็นแล้วแต่จิ๋วไม่เห็นนะทำไงอ่ะ เนี่ยพี่เพลินหนูขึ้นมาหนูขึ้นมา เนี่ย แล้วจะให้เด็กแม่หยิบเองแล้วจะได้อะไรอ่ะ เอาไปเดินวนเอาไปเดินวนรอบหนึ่งไม่แย่งพี่เพลินให้พี่เพลินเขาเดินวนชื่นใจก่อนอ่ะเดินอวดอวดก่อนอวดก่อน อวดก่อนนะอวดให้ชื่นใจนะอวดอวดก่อนสามตลบสามตลบ ให้เขาเดินอวดก่อนให้เขาเดินอวดก่อน ไหนเอามา เอามาให้แม่ เอามาให้แม่ไม่แย่งกันลูกเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังไปนั่งรอนั่งรอรางวัลไปรอกินขนมตรงไหน รอกินขนมตรงไหน ไปรอ นั่งกันดีๆนั่งกันดีๆแม่เก็บรีโมทก่อน นั่งลงไม่คาบแล้วจิ๋วจิ๋วช้าไปต่อยนั่งลงนั่งลง สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีพี่เพลินพี่เพลินสวัสดีน่ารักน่ารัก เก่งมากอุ้ยทำไมน่ารักจิ๋วอะสวัสดีดิจิ๋วน่ารักน่ารักก่อน ฟึบ อีกข้างหนึ่งจะดูทีวีหรือจะกินขนม จะดูทีวีหรือกินขนม คอยตรงนั้นนะคอยตรงนั้นนะ คอยอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องลุกมา เดี๋ยว คนละครึ่งหนึ่งนะเพราะว่าให้ไปแล้วเมื่อกี้นี้ ค่าแม่ปิดร้านได้ไปแล้วไป จบ จบ ไปเลย เข้าใจแยกย้ายแล้วไม่ต้องมากดดันแล้ว เข้าใจไหม เอามาทำไมไปเข้าที่นอนโอเคไปนอนดูบอลไปเปิดบอลให้ดูแล้ว